สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ผงซักฟอกตุ๊กกี้ว้าวค่ะ วันนี้จะมาบอก 10 เคล็ดลับที่คุณแม่บ้านทุกบ้านต้องเลือกใช้ผงซักฟอกตุ๊กกี้ว้าวค่ะ 1 ค่ะ ขจัดคราบสิ่งสกปรกได้ดี แม้กระทั่งคราบที่ฝังแน่นก็ออกได้ง่าย 2 ค่ะทำความสะอาดสิ่งสกปรกพวกไรฝุ่นแบคทีเรียได้ดีมากๆเลยค่ะ 3 ค่ะ ซักได้ทั้งผ้าสี ผ้าขาว ไม่ทำให้ซีดจางและหมองเหลืองค่ะ 4 ค่ะ มีสารปรับผ้านุ่ม ช่วยทำให้ผ้านุ่มไม่แข็งกระด้าง 5 ค่ะ ลดการเกิดกลิ่นอับกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่ฝังอยู่ในเนื้อผ้า 6 ค่ะ ไม่ผสมแป้ง ไม่เป็นคราบขาว แม้กระทั่งแช่ข้ามคืนก็ไม่เป็น 7 ค่ะ เพิ่มสารป้องกันการระคายเคือง ใช้ได้กับเด็กค่ะ ผิวเด็ก 3 ขวบขึ้นไปดีเลยแหละค่ะ 8 ค่ะ ใช้ได้กับเครื่องซักผ้าทุกแบบค่ะ จะฝาข้าง ฝาบน ฝาล่าง หรือฝาหน้า รวมถึงฝามือค่ะ ใช้ได้ไม่กัดผิวค่ะ 9 ค่ะ มีสารป้องกันสนิมค่ะ ซิป กระดุม ป้องกันให้เหมือนใหม่แน่นอนค่ะ และ 10 ค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้วยการย่อยสลายค่ะ ของสารชีวภาพค่ะทำให้นำน้ำที่ซักแล้วไปรดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ และนี่คือ 10 ข้อของผงซักฟอกตุ๊กกี้ว้าวที่คุณแม่บ้านทุกท่านต้องใช้ค่ะ ลองนะคะ ของเขาดีจริง ไม่ดีไม่ทำตุ๊กกี้ ว้าว